6 เทคนิคสร้างความมั่นใจให้ตนเอง ความมั่นใจเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากในการเสริมสร้างบุคลิกที่ดี อีกทั้งยังทำให้คุณดูมีเสน่ห์ ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ดูดีที่สุด แต่คุณจะกลายเป็นคนที่น่าเข้ามาพูดคุย น่าที่จะมอบหมายงานที่สำคัญ อาจจะส่งผลทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าได้อย่างดี คนที่มี มั่นใจคือคนที่เปิดกว้าง ชอบเข้าสังคม มีอารมณ์ขัน และมองโลกในแง่ดี เพราะคุณสมบัติเหล่านี้ล้วนมาจากความมั่นใจ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆที่พอทำได้ให้กับตัวคุณเองทุกสัปดาห์ และใช้ความสำเร็จที่ได้บรรลุเป้าหมายนั้นมาเพิ่มความมั่นใจให้ตนเอง ทุกคนล้วนมีช่วงตกต่ำ แต่คุณลองมองตัวเองเหมือนหุ้นดูสิ ราคาหุ้นของคุณ จะขึ้นหรือตกขึ้นอยู่กับ ในสิ่งที่ตลาดเห็นในส่วนของหุ้นนั้นๆ ถ้าทุกสิ่งราบรื่นดี คุณอยู่ในจุดที่สูง หุ้นของคุณก็จะทะยานขึ้น ทุกคนจะ อย่างรู้จักคุณ ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ตกต่ำราคาหุ้นของคุณก็จะร่วง และคุณก็ไม่ได้ช่วยให้ราคาหุ้นดีขึ้นได้ ถ้ามัวแต่นั่งคร่ำครวญและไม่ออกไปพบปะผู้คน คุณต้องพยายามจนกว่าราคาหุ้นของคุณจะกลับขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ทรงผมใหม่ เสื้อผ้าใหม่ งานใหม่หรือลองอะไรก็ได้ ที่ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้น และนี่คือ 6 เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณมั่นใจหรืออย่างน้อย จะทำให้คุณดูเป็นคนมั่นใจในตัวคุณเองได้ 1. นึกถึงข้อดีของตัวเอง และคุณต้องเริ่มทำให้จุดนั้นเด่นขึ้นมา เช่นถ้าคุณมีนัยน์ตาที่สวย ลองเล่นหูเล่นตาพองามเพื่อแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ 2. ห้ามคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีข้อ ของตัวเอง คุณอาจจะคิดถึงสิ่งที่สิวที่หน้าผากของคุณเป็นสิวเลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นกับคุณในรอบปี แต่ใครจะรู้ว่าคุณมีสิว แต่มันอาจจะไม่เคยมีใครสังเกตเลยก็ได้ 3. ชุดใหม่ทรงผมใหม่และลิปแท่งใหม่ สามารถยกระดับความมั่นใจได้อย่างเหลือเชื่อ ลองถามใจตัวเองด้วยของใหม่ๆ ก่อนที่คุณจะออกไปทำงาน 4. ถ้าคุณรู้สึกดี คุณจะดูดี ดูแลสุขภาพให้ดี กินอาหารที่ดี และออกกำลังกาย ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองรูปร่างดี ความมั่นใจตัวเองของคุณก็จะหลั่งไหลออกมา 5. สิ่งที่คุณไม่มีไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่คนอื่นคิดว่าคุณมี ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีหน้าอก ลองลงทุนซื้อบราเสริมหน้าอกมา ใช้ ถ้าริมฝีปากของคุณดูไม่อวบอิ่มก็ใช้ดินสอเขียนริมฝีปาก เพื่อทำให้คุณดูโดดเด่นขึ้นมาได้ 6. ทำตัวเป็นสาวลึกลับจินตนาการมักดีกว่าความจริงเสมอ หรือวิธีง่ายๆที่สามารถทำให้คนอื่นมองคุณเป็นคนมีความมั่นใจคือ ให้คุณเขียนคุณสมบัติที่ดี 5 ประการ จากนั้นคิดถึงวิธีที่จะทำให้คุณมีคุณสมบัติเหล่านั้น ถ้าคุณได้ทำสำเร็จแล้ว ลองกลับไปคิดถึงความสำเร็จต่างๆ และเรื่องดีๆในชีวิต ลองท่องไว้ในใจเสมอว่าคุณมีความมั่นใจ สวัสดีครับ